คือแอดมินทำช่องนี้ขึ้นมาก็ทำมาเพื่ออวยนักกีฬาให้กำลังใจนักกีฬานะครับ ซึ่งตัวเซตในประเทศไทยเนี่ย ถ้าแอดมินทำได้แอดมินก็จะอวยทุกคลิปเลยนะครับ ในส่วนของ Athlete Unlimited แอดมินสามารถอวยได้ทำสกู๊ปข่าวได้ เพราะว่าทางต้นคลิปไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ในส่วนของพรพรรณ เกิดปราชญ์แอดมินทำไม่ได้จริงๆ แค่ไฮไลท์จังหวะเซตสวยๆ โห ลิขสิทธิ์แรงมาก ก็เลยไม่รู้จะอวยยังไงนะครับ ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเราอวยในนามของทีมชาติไทยดีกว่านะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยนะที่อวยแม้กระทั่งนักวอลเลย์บอลหญิงของประเทศจีนนะครับ ตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศจีนในการแข่งขัน Athlete Unlimited ก็ชื่นชมนุศราเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อทีมงานได้ถามเธอว่า คุณมีส่วนในเกมรุกอย่างมากในวันนี้ทำให้พวกคุณสามารถชนะได้ และเล่นกับทีมเร็วได้อย่างเต็มที่ อะไรที่ทำให้คุณเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสบความสำเร็จในการเล่นตำแหน่งบอลกลาง Middle Blocker ได้ดีขนาดนี้ แล้วเธอก็ตอบว่า แน่นอนค่ะ เพราะว่าทีมเรามีนุศรา ต้อมคำเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกทำให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ ลูกทุกลูกบอลสูตรทุกสูตรที่เราเล่นกัน ไม่ว่าจะกระโดดหลอกหรืออะไรก็ตาม อย่างที่ทุกคนเห็นในสนามนะคะ นุศราจะคอยบอกว่าแบบเนี้ยต้องเล่นอะไร แบบเนี้ยต้องเล่นแบบไหนนะคะ ฉันรู้สึกสบายใจมากๆ ที่ได้เล่นกับนุศรา อ้าว เป็นยังไงล่ะทุกคนเห็นไหม ผู้เล่นจีนยังชื่นชมยังอวยนุศราขนาดนี้นะครับ แอดมินแปลให้แล้วนะ ไปฟังต้นฉบับกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย
You were heavily involved in the offense tonight, and it was really allowed you all to keep Danny Drews on your toes. What allowed you to be efficient and successful as one of the middles tonight?
Well, of course, have Nootsara. It's the best thing in the world, like you can literally do anything, like I can do quick, I can do the double jump, like you can see all the things, fantasy, like all the amazing things that we're doing. And she will always tell me, okay, now we're doing this, and now we're doing this. Like, she's so smart. She always telling me what to do, and I'm really, like, really comfortable playing with her. Yeah.